วะคิดว่า น่าจะใช่เลยเนี่ย
ต้องลงงมแล้วเนี่ยถ้าตรงเนี้ย นั่งควาน
งมหอย งมหอย งมหอยโขงหอยขม โขง เปียกเด้อ ลึกเด้อ
โอ๊ย
เอ้ยบ่จับเด้อ
ยายทองไม่จับเด้อ
บ่ละเด้อ
ตรงนี้ลึกนะหนูจะบอกให้
ไปหาเจอไหมคะหอยอ่ะ
นู่นนะมันเกาะผักอันนั้นอยู่ในตัวเบลเริ่มเลยนะ นู่นนะแต่ใช้มันเกาะผักอันนั้นตัวเบลเริ่มเลย
อันนั้นอยู่ตรงนู้น
ดูโอ้โทษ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 
อ๋อ อันนั้นลูกชายไปถึงนู่นละ ไม่กล้าลงอ่ะ อู้ยาน มันลึกนั่นน่ะอ้วนตรงนั้นน่ะลึกไหม ฮะ มาหางมหอยโข่ง
หัวเข่า
เอ้ยหอยเชอรี่ อุ้ยตัวเบ้อเร่อเลย
เอฟบักเอฟ
บักเอฟเลย หอยเชอรี่
ดูตาใช้
หอยขม เรายังไม่เห็นตัวหอยเลย เขาก็งมเอางมเอา เราไม่กล้า เพราะว่าเรากลัว
อ้าวเราจับหอยตายซะแล้ว
ฮะ อ้าว ยังไง
น่ามันเกาะอยู่ใบนั่นนะ
เขามีแต่ทำหอยจับหอยเป็นนี่จับหอยตาย
เกาะใบนั่นน่ะตัวมันเริ่มเลยนะมันเกาะอยู่นั่นนะ
ไปไม่ถึงอะดิ
เอ๊ะกลัวตก
มันน่าจะลึกมั้งปากท่อ
ฮะ
หอยขมตัวบักเอฟอ่ะเพราะเผื่อได้แกงหอยจุ๊บกินอีกวันหลัง
เออ
ต้องแช่ให้มันคลาย
ให้มันคายน้ำไอ้คายดินก่อน
ใช่
ไหนได้ไหม
จับแขนเสื้อดิดู
โอ้ยเนาะ
ของนี้
มันจะไปยังไงล่ะเธอ มันได้แค่นั้นน่ะ ไม่ถอดออกก่อนเล่า เปียก
ยี่
โอ
โอ้้
ย อันนี้หอยอะไร หอยเชอรี่
ใช่นั่นแหละเชอรี่
หอยโข่งหอยโข่ง
อ๋อเหรอฮะ
โคง
ใต้เบาะผมมีอีกลูกนึงเด้อถุงปุ๋ยอะ
นี่โข่งหรือเชอรี่
หอยเชอรี่
เชอรี่ก็รี่สิไม่
เดี๋ยวนั่นแหละวันนั้นหนูก็เลือกอย่างเงี้ยเต็มกระแป๋งพี่อ่ะพี่เลือกเต็มกระแป๋งเหลืองเลยนี่วันนั้นน่ะ <laughs> แต่ตัวน้อยพี่ก็ไม่ได้เก็บไปหรอก
เนี่ยอยู่ตรงนี้ใช่ปะ ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้ย ตาบ่ดีแน่มองเห็นดอกเศร้าหาแต่ขี้ดินละค่ะ สายตาบ่ดีอย่างเงี้ย ไม่ได้กินกับเขาหรอกค่อยอ่ะ อยู่ตรงในขอบท่อแม่ว่าน่าจะเยอะไหม
ตามเดี๋ยวเราเดินอ้อมไปครับ
อ๋อ ดูลูกชายเก็บเอาเก็บเอาเอามา